สวัสดีครับ สวัสดี follower ของเพจ BizKlass by เล็กมนชัยนะครับ วันนี้มีแต่คนพูดถึงเรื่องของกรณีของคุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่โอเค CEO ของ PayAll แล้วก็มีประเด็นเรื่อง e-Money
อ่า
ไม่ได้รับใบอนุญาตจากแบงก์ชาติ วันนี้ผมเลยมานั่งคุยกับข้างๆผมคือคุณเบสท์-วรงค์
สวัสดีครับ
เป็นนักการเงินเขาบอกตัวเองเป็นนักการเงินเกรียนๆวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของ e-Money ให้ฟังซะหน่อย
อืม
ถามเบสนิดนึง
อืม
ตกลงฟิล์มรัฐภูมิทำผิดอะไร
ก็เปิดบริษัททำ e-money โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่มี license
ทำ e-Money ทำไมถึงต้องมี license นะ
ก็คิดง่ายๆแล้วฮะสมมติผมฝากวันชัยไปจ่ายตังค์
เรียกเลยครับ
เล็กอ๋อโทษครับโทษครับ
<laughs>
ฝากเล็กไปจ่ายตังค์
ยังไงฮะ
แล้วปรากฏว่าเล็กเชิดหนีไปเลยเนี่ย มัน control ไม่ได้แล้วถูกไหมเพราะงั้นมันก็ต้องมีแบบมี regulation มีกฎหมายมีการขออนุญาตว่าเอ้ยเล็กจะให้เบสฝากตังค์เล็กไปจ่ายตังค์คนอื่นอีกทีเนี่ยมันทำได้หรือเปล่า
เออ เออ เออ
มันต้องมีการควบคุมอะไรยังไงบ้างมีระบบอะไรยังไงที่จะไม่ให้เล็กเชิดเงินหนีไป
อ่า อืม
สมมุติอย่างของ PayAll เงี้ยสมมุติเราฝากเขาจ่ายตังค์เราซื้อสินค้าเราจ่ายค่ามือถืออะไรก็ตาม
อืม
อีกวันหนึ่งเขาหายไปเลยเนี่ย
อืม
เราเอาเงินคืนไม่ได้นะ
อืมคือ มี A มี B มี C
อ่าเขาเป็นตัวกลาง
B บอกว่า B คือ Pay All
ใช่
A อยากซื้อของ
อืมอืม
A เติมเงินเข้าไปในระบบ B
อืม
อ่าฮะแล้วบอกจะซื้อข้าวซื้อของแต่พอวันดีคืนดี หายไปเลย
อืม
มันไปไม่ถึง C
ใช่
อ่า ตัวอย่างถ้าเกิดสมมติพูดถึงเขาว่า e-money ในปัจจุบันที่แบรนด์ที่เราคุ้นเคยหรือเรารู้จักกันอยู่แล้วในปัจจุบันมีอะไร
ครับ อาจจะมี True Money
True Money
เอ่อ เออจริงๆก็ผมจะมี True Money นะ
เห็นนะ True Money
มีเพสบาย
เพย์สบาย
มีเพสบายที่เป็น e-money มี
อ่าฮะ
Line ที่เป็น e-money license
อ่าฮะ
อันนี้ขอถอยกลับมานิดนึงละกันคือจริงๆจริงแบงก์ชาติก็บอกว่าเอ้ยมันมีลักษณะหลายๆแบบนะครับอย่างลักษณะที่เป็น
เออ
e-money คือมีสิ่งที่อยู่ตรงกลางคล้ายๆเงิน
อืม
อย่างเช่นว่าเราเติมตังค์เข้าไปเราเห็นเป็นเงินอยู่ในระบบใช่ไหมเราเอาเงินตัวนี้ไปจ่ายคนอื่นได้นึกถึงเหรียญในไลน์ละกัน
มันคือ e-wallet ปะมันที่เขาชอบพูดอะไร wallet wallet ปะ
อ่าอันนั้นก็ด้วยอันนั้นก็จะเป็นอีก license หนึ่ง
อ่า
กับอีกอันหนึ่งคือเป็นเหมือนตัวแทนชำระเงิน บางทีเวลาเราซื้อของอย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นมาเป็นแบบหนึ่งสองสามเราจะถูกนำไปสู่อีกอันหนึงแล้วนะจ่ายตังค์อะไรพวกเนี้ยแล้วมันก็คือกระโดดไปอีกหน้าหนึ่งแล้วก็กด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 อะไรพวกเนี้ยมันก็คือแยกกันสองแบบ
อืม อืม อืม
ความซีเรียสของ e-money มันคืออยู่ที่ว่าเฮ้ยเราเติมเงินเข้าไปเราเห็นเงินอยู่ในระบบนะเงินนั้นเราจะถูกแบบเอาไป
อืม เอาไปทำอะไร
ทิปเวลาดูไลฟ์อะไรอย่างนี้เออ
เออ อ๋อโอเค อย่างเวลาสมมติไปเต้นเต้นไปดู
เออ
น้องใบเมี่ยงใบหม่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาเต้นแล้วก็เราอาจจะเอาไป
อ่า
แจกอะไรให้ก็ได้เหมือนกัน
ไปทิปไปอะไรอะไรมันก็ได้คือมันเป็น
เออ
e-money มันถูกเอาไปใช้ยังไงก็ได้ละ
อืมอืม
คือมันก็มี transaction หรือว่ามีการเอาไปใช้ที่มันไม่ถูกไม่ควรนะ
อืมอืม
อย่างน้องใบหม่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้
เออ
พวกอย่างนั้นเขาเลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยทันทีที่มันเป็น e-money เนี่ยมันจะต้องถูกควบคุมไว้นะอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
อ่าคนควบคุมคือแบงก์ชาติ
แบงก์ชาติ
ฮะแล้วทีนี้ในเคสของคุณฟิล์มรัฐภูมิคือเขาบอกว่าเติมเงินเข้าไปในระบบเอาเงินในนี้ไปซื้อของไม่มี license นี่ผิด
ผิด
มันมีกฎหมายคุมอยู่ถูกไหม
มีครับ
ฮะ
เป็นtransaction การที่เป็นตัวกลางเนี่ยการรับเงินเป็นตัวกลางแล้วไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ยactive กิจกรรมลักษณะเนี้ยหรือการทำธุรกิจลักษณะเนี้ยต้องขออนุญาต
อืมอืม อืม
เป็นธุรกิจที่ถูกควบคุม
อืมอืมทีนี้อันนี้ถามเฉพาะเคสนี้ก่อนแล้วคืออย่างล่าสุดวันในเคสของฟิล์มรัฐภูมิเขาบอกว่าเขาบอกไม่คือขอให้สมาชิกเขาประกาศแล้วว่าไม่ต้องเติมเงินเข้าไปในระบบ
ครับ อืม
อย่าเพิ่งเติมเข้ามาเดี๋ยวเขาจะไปจัดการเรื่องใบอนุญาตอย่างเงี้ยท้ายที่สุดมันก็จะกลับมา
อืม
ถูกต้องถูกปะ
อันนี้แล้วแต่เขาด้วยนะ <laughs>
เขานี่คือฟิล์มหรือว่า
คือฝั่งฟิล์มละกันเพราะว่ามันก็มี
อ่า
process เยอะอะครับอย่างอันนี้เล่าของไมซันน่าเบื่อนิดนึงแต่ก็
ไม่น่าเบื่อสิ
<laughs> ไม่แต่มันคือเป็นตัวเลขเป็นเรื่องระเบียบไงแต่ก็คือเหมือนกับให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีหลายๆอย่างนะที่ทำให้รู้สึกว่าระบบมัน
เออเป็นไงเป็นไง
safe
อืมอืม
อย่างเช่นว่าถ้าทำ e-money เนี่ยต้องมีทุนจดทะเบียน200ล้าน
200 ล้านหนึ่งละ
200 บาท
อ่า200 ล้านบาทอ่าฮะ
คือ ใช่ คือมีอะไรเป็นอะไรไปเนี่ยมันมีทุนจดทะเบียนที่เขาจะช่วยแบบเป็นตัวรับประกันว่าเอ้ยเราไปฟ้องกับกรรมการบริษัทได้นะ
อ่าอ่า
บริษัทนี้รับผิดชอบต่อ transaction เนี่ยมูลค่า200ล้านบาทนะ
อืมอืม อืม คือ ดังนั้นคนที่จะมีทุนจดทะเบียน200 ล้านบาทคงไม่ใช่ตาสีตาสาหรือใครที่อยากจะไปทำ e-money ก็ได้ปะ
ด้วยก็ต้องมีทุนมีอะไรแต่จริงๆอันนั้นอ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมว่าเรื่องใหญ่จริงๆมันจะอยู่ที่ว่าแบงก์ชาติก็บอกว่าคุณจะทำเป็นตัวทางเป็นตัวกลางใช่ไหมเป็น e-money คุณมีระบบยังไงบ้างจะรับเงินเข้ามายังไงคุณจะมี
อ่า ฮะ อืม
transaction มันจะมี log แบบ transaction log ยังไงหรือเปล่า
ครับ
แล้วมันจะไปถึงอีกคนยังไงมันจะชำระภายในกี่วันพวก process พวกระบบอย่างเงี้ยคือมันต้อง
อืม
proof ให้ชัดว่ามันมีระบบนะไม่ใช่แบบ e-money ข้างหน้าเป็นแบบระบบสวยงามโอนเงินเข้าไปข้างหลังแม่งจดใส่กระดาษ
อืม อืมอืม
เออถูกป่ะคือจดใส่กระดาษไม่มีใครรู้นะเอาโทษครับพี่เงินพี่หายไป
อืม อ่าอ่า
5,000กระดาษผมเปียกน้ำ
อ้าว track ไม่ได้
track ไม่ได้มันก็ต้องมีระบบมีอะไรอยู่ด้วย
หนึ่งมีทุนจดทะเบียน200 ล้าน สองมีระบบที่เป็นขั้นเป็นตอนที่จะต้องถูกตรวจสอบได้
ใช่ มี internal control มีคนตรวจสอบภายในอีกคือสมมติพนักงานข้างในผมเป็นพนักงานข้างในผมบอกว่าเฮ้ย
อืม
คนเติมเงินมาเยอะเลยผม ติดน้องใบหม่อนมากเลยอ่ะ
เออ
ผมก็ไปกดเอาเงินออกจากระบบออกมา
เออ
มันต้องมีระบบที่กันเอาไว้ด้วยนะว่าไม่ให้เกิดลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้น
อ๋อ เหมือนคล้ายๆกับลักษณะของการสำรองอะไรทำนองนั้นปะ
อันนั้นอาจจะจริงจังไปนิดนึงจริงจังไปนิดนึงแต่ก็คือว่ามีเรื่อง
หรือไม่เชิง เออเออ
internal control ว่าไม่ให้คนขโมยไปนะไม่ให้ fraud ไม่ให้อะไรพวกนี้ด้วยอืม
อ่า เอาล่ะเอาเป็นว่าเรื่องของ Pay All เนี่ยมันก็ด้วยประการฉะนี้เออเดี๋ยวเขาคงมีวิธีแหมแต่ว่าจะทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ประมาณนั้น
e-money 200 ล้านบาทไม่น้อยเหมือนกันมิน่าคือไปอ่านโพสต์หัวข้อข่าวมาเบสแล้วเขาบอกว่าโหฟิล์มรัฐภูมิ
อืม
เตรียมรวยเป็นหมื่นล้านแล้ว เตรียมรวยเป็นหมื่นล้านจากการทำแอปพลิเคชันจะไปฟินเทคไปเป็น
อืม อ่า
ทำเรื่อง e-money เนี่ย เฮ้ย e-money เนี่ยมัน make money ได้ขนาดนั้นเลยเหรอสำหรับคนที่ทำ e-money e-money ในระบบการเงินหรือว่าชีวิตประจำวันของคนทั้งโลกหรือทั้งประเทศไทยเนี่ย มันเป็นยังไง
อืม โหตอบยากนะอันนี้
เออตอบมา
แต่ลองเฮ้ย <laughs> ใจเย็นนะ
เออ
คือ พูดง่ายๆว่าจริงพูดง่ายๆก่อนละกันว่าจริงๆการที่เราถือเงินการที่เรา แบกเงินกันไปกันมาเนี่ยจริงๆมันมีต้นทุนสูงเหมือนกันสำหรับธนาคารการที่ตั้งตู้
อืม
ATM หนึ่งตู้เนี่ยมันไม่ใช่5 บาท10 บาทละ
อ่าอ่า
หนึ่งตู้เนี่ยยังไม่นับเรื่องที่ว่าระบบที่ต้องคอยจ่ายเงินระบบที่มันคอยนับแบงค์ให้ระบบที่มันลิงก์ไปกับตรงส่วนกลางของธนาคารทั้งหมดมันมีต้นทุนกับการที่
อืมอืมอืม
เราไม่ใช้ e-money เยอะมากพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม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 
ไหนแบบแบงก์จะต้องพิมพ์แบงก์ใหม่จะต้องทำเหรียญจะต้องเช็คเรื่อง
อืม
fraud เรื่องการพิมพ์ธนบัตรปลอมและอื่นๆต้นทุนในระบบมันมีอยู่
อืมสำหรับการใช้เงินสด
การที่เป็น สมมติการใช้เงินสด
อ่าฮะ
อืม ยังไม่นับถึงเรื่องตลาดมืด
อ่าฮะ
เอาเงินไปซื้อยาเสพติดเอาเงินไป
อ่า
อาบน้ำแถวๆนี้อะไรเงี้ยเออ
อะไรก็ได้อะไรก็ตามคือเงินสดมันมีต้นทุนของมัน
อ่าใช่แล้วมันก็คือว่ามันยังมี negative ออกมาอีกว่าเงินสดเนี่ยอาจจะเอาไปทำอะไรที่เรา
อ่า
track ไม่ได้เรา
อืม
trace ไม่ได้ทำให้มันเกิดตลาดมืดเกิดอีกระบบหนึ่งขึ้นมาได้อืม
อืมอืม อืม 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 มันเลยถูกผลักดันให้ e-money มันเริ่มถูกใช้อย่างแพร่หลายอย่างในต่างประเทศเนี่ย
ใช่
e-money ในต่างประเทศอย่างในยุโรปในอเมริกาหรือว่าในโอเคอย่างใกล้บ้านเราฮ่องกงสิงคโปร์พวกนี้ e-money มันเป็นยังไง
อืมเอาตัวอย่างที่เคลียร์เคลียร์ดีกว่าเป็นสวีเดน
เออเออ อ๋อเคลียร์จะอยู่ที่สวีเดนไหนเล่าให้ฟังเป็นไง
คือสวีเดนก็คือว่า คือตอนนั้นไปสวีเดนไปอยู่เดือนกว่าๆอะไรเงี้ยครับไปทำงานก็แลกเงินไปธนบัตรมันก็จะมีเป็นแบบแบงค์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยแบบแบงค์พันโคน่าแบงค์อะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืม
พอตอนไปจ่ายเนี่ยทุกคนแม่งมองหน้าหมดเลยนะแบบ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรอะขำมองอืมเพื่อนร่วมงานแบบตอนนั้นไปซื้อข้าวกลางวันก็ไปจ่ายปุ๊บเพื่อนร่วมงานก็หันมามองหน้าแล้วก็แบบ แบบขำอะไรวะ มันก็
ทำไมคุณถึงจ่ายด้วยแบงค์ใบนี้อะไรเงี้ยเหรอ
บอกมันก็บอกนึกถึงป้าเขาเลย <laughs> เนี่ยการมาเขาก็ทำอย่างนี้ คือเขาไม่ใช้เงินเราไงทั้งหมด
ที่สวีเดนน่ะนะ
อืมไม่มี cash มันน้อยมากละ transaction มันก็คือเป็นการ์ดเป็น swipe เป็นอะไรอย่างนี้หมดเลย
อ๋อเหรอ
อืม
เออคือทำให้นึกถึงอย่างทุกวันนี้ที่คนทำกันเยอะแล้วเริ่มทำการตลาดคือ Samsung Pay คล้ายๆอย่างเงี้ยปะ
อ่าตอนนั้นอาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะฮะไปมาสักพักละแต่ก็คือเป็น
เออเออ
credit card เป็น debit card อยู่ในระบบหมด
อ่าอ่า
ไปซื้อข้าวไปซื้ออะไรก็ห้องวันก็จ่ายเป็น credit card
อ่านั่นคือสวีเดนเมื่อหลายปีก่อนด้วย
เออ
ฮะ
มีสัก4 ปีได้มั้ง
เออแล้วปัจจุบันรูปแบบของ
ประมาณนั้น
e-Money ที่เบสไปเห็นมาเนี่ยรูปแบบมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
เอาจริงๆรูปแบบที่ชอบมากๆตอนนี้ชอบมากๆเลยเพิ่งไปเห็นเพื่อนเพื่อนโพสต์อันนึงมา
เออ
เป็น e-money ที่เมืองจีน
เป็นไง
ป้าขายลูกอม
อืม
แปะเป็น QR code เอาไว้
บ้าแล้ว
ลูกอม5 บาทให้สแกน WePay นะของ WeChat เป็นแอป WeChat สแกนเอาเออ
บ้าแล้วลูกอม 5 บาทไม่จ่ายเงินสดเนี่ยนะ
เออ
ป้าใส่แค่ QR code อะนะ
ประมาณนั้น
ว้าว
คือผมมองในแง่ของป้านะข้อดีของป้าคือว่าเฮ้ยทีเนี้ยป้าไม
อืม่
ต้องตอนเย็นไม่ต้องพยายามเก็บเงินใส่กล่องเหล็กละ
อืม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 
ป้าก็แบบเงินเข้าระบบละ สมมติป้าไม่ได้อยู่ที่ร้านป้าต้องเดินกลับบ้านป้าก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะว่าการหอบเงินกลับบ้านจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อืมไม่ต้องถูกถกชิงวิ่งราวตอนเก็บร้าน
อืมใช่
หรอลูกอมใส่ QR code เหรอ อ๋อ ทีนี้ ทีนี้มัน
แต่กลับมาเรื่องฟิล์มและภูมิดีกว่ามันจะมีตังในระบบขนาดนั้นไหมใช่ไหมมันจะมีตังจาก
อ่า
business นี้ขนาดนั้นไหม มันก็มีฟินเทคที่เมืองนอกหลาย ๆ อันที่มันโตขึ้นมา เนื่องจากว่าพอตัว
อ่า
transaction cost มันต่ำลง มันสามารถทำ business หลาย ๆ อย่างได้มากขึ้น
อ่า
เหมือนการ lend การทำอะไรเงี้ยมันสามารถทำได้โดยที่ไม่เหมือนสมัยก่อน อย่างเช่นสมมติว่าผม lend เงินให้เล็ก
อ่า
อีกวันหนึ่งเล็กไปต่างจังหวัด
อ่า
โอ้ยการเก็บเงินเล็กทีนี้แม่งยากมากเลยนะ
อ่า
สมมุติ5 บาท10 บาทอย่างเงี้ยโอ้ยเก็บเงินเล็กลำบากละตอนนี้พอมันเป็น
อืมอืม
e-money ปุ๊บเนี้ย e-money แบบเล็กจะจ่ายตอนไหนก็ได้ละ
อืม
พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ business หลาย ๆ อย่างมันสามารถเกิดขึ้นมาได้
อืม
เอาอย่างง่าย ๆ ก่อนนี้ก็ได้ ถ้าสมมติว่าเราจะต้องซื้อสติกเกอร์ไลน์กัน10 บาท30 บาทอะไรเงี้ย ถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีตัวกลางใน e-money ในการชำระเงินเนี่ยนะ มันยากนะ10 บาท30 บาท
อืม
อืม
อืมเป็นไปได้ไหมว่าวันข้างหน้าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงขนาดที่ว่า มันเป็นสังคมไร้เงินสดที่คนชอบพูดถึงกันว่าโอ้ยเดี๋ยวเราจะกลายเป็นสังคมไร้เงินสด มันเป็นสังคมในอุดมคติปะสังคมไร้เงินสดหรือมันจะเป็นไปได้ในสักวันหนึ่งหรือเหมือนในหนังว่าที่อารมณ์เหมือนแบบเอามือไปแปะอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ปี๊ดแล้วก็แบบจ่ายตังค์แล้ว
อืม
ไม่ต้องใช้เงินสดเอาแล้วอย่างนี้ลงพิมพ์ธนบัตรมันจะไปอยู่ที่ไหน
มันไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> จริงๆมันก็เปลืองนะ
เฮ้ยเอาจริง
คอสมันแพงนะ
วันข้างหน้าไม่ต้องมีลงพิมพ์ไม่ต้องมีธนบัตรใช้ก็ได้เหรอ
อืม
ใช้แต่ e-money เหรอ
ก็น่าจะดีนะผมว่า ไม่ดีหรอ มันคิดว่าไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์มีการ์ดตัวเดียวเช็ค transaction จากมือถือ
อืม อืมอืมอืม
อืมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีธนบัตรใช้นะ
อืม
เบสเชื่อว่าท้ายที่สุดเราจะไปถึงจุดนั้น
เมื่อไหร่อีกเรื่องนะ
เออเออ
<laughs> ประเทศไทยไม่ค่อยหวังว่าอะไรจะเร็ว
เออที่ไหนเร็วที่ไหนที่ e-money มันน่าจะไปเกิดขึ้นเร็ว
ไปมากลายเป็นว่าจีนเนี่ยเร็วมาก
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือ อ่ะย้อนกลับไปเมื่อกี้เราคุยว่าบ้านเรามันเป็นแบงก์ชาติใช่ไหมฮะ
อ่า
ไม่ใช้มันไม่ได้
เขา regulator เราคือแบงก์ชาติ
เขา regulator เป็นแบงก์ชาติคือแบงก์
นี่คนแบงก์ชาติดูอยู่ปะเนี่ย
หวังว่าไม่นะ
เออ regulator ที่เป็นแบงก์ชาติจัดการอ่ะฮะ
เออ คือ แบงก์ชาติเราเนี่ยมาคือธงเขามาเพื่อ ปกป้อง กลัวว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับระบบ
เขาดูแลเสถียรภาพ
ดูแลเสถียรภาพอันนั้นคือธงที่เขาตั้งมา
เออเออ
แต่พอเป็นแบงก์ชาติหลายๆที่เนี่ยธงเขาไม่ได้ตั้งมาในแง่เนี้ยเขาก็อาจจะปล่อยๆลองดูคนเขาจะ
อ่า
develop อะไรกันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปจับตามไปแก้กันทีหลัง
อืม
กลายเป็นว่าเมืองจีนเนี่ย แบงก์ชาติก็แบบบางอันก็งั้นกูหลับตาข้างนึงละกันอยากทำอะไรก็ทำไป กลายเป็นว่า development มันออกมาเร็วเหมือนกันนะ
ทั้งที่คนมองว่าจีนคือ
อืม
ไม่ใช่โลกประชาธิปไตยนะ
อืม ไม่มีเลือกตั้งด้วยนะ
ไม่พูดการเมืองสิเขา
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโทษโทษ
นี่มัน BizKlass ไม่ใช่
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เรื่องการเมือง
อืมอืม
คือจีนพัฒนาเรื่องนี้ได้เร็ว
เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
ไม่แน่เราอาจจะเห็นประเทศจีนไม่มีธนบัตรใช้
เป็นไปได้มีรอบล่าสุดตอนที่อินเดียเขาประกาศยกเลิกธนบัตรใช่ไหมฮะ
เออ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 
ของจีนเขาก็มีพูดเหมือนกันว่าเอ้ยเขากลัวคนเนี่ยจะ
อืม
smuggle เงินออกไปนอกประเทศหรือว่า
อืม
carry แบบเหมือนพวก black market หรือว่า shuttle bribery หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยจะเอาเงินออกไป
อืมอืม อืมอืมอืม
เขาเลยเริ่มมองว่าเออหรือว่าจีนจะลดขนาดธนบัตรให้มันเล็กลงแล้ว push ทุกอย่างให้มันอยู่ใน e-money มากขึ้น
อืมอืม
ทีนี้สมมุติผมจะโกงกินประเทศผมจะจ่ายเงินให้เล็ก มันก็ตามได้แล้วไง
อืม
เพราะ transaction มันถูกหลอกเอาไว้ อ้าวเบสจ่ายเงินให้เล็กทำไมอ่ะ
นี่มันเออ คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าอย่างที่เบสพูดใช่ไหมเวลาคนทุจริตเวลาคนที่ขายยาเวลาคนที่ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเงินเป็นบ้านเป็นกระสอบเลยเป็นพันล้านบางทีเป็นกระสอบก็มีและเขาบอกว่า
อืม อืมอืม อืมอืม อืมอืม
e-money โอเคหรือกระทั่งเราอาจจะเห็นพร้อมเพย์ในบ้านเราที่พยายามจะ อันนั้นมันก็คนละโมเดลแต่หมายถึงว่าไอ้ transaction บางอย่างที่มันถูกตรวจสอบได้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
e-money มันจะไม่มีช่องโหว่ให้คนที่จะเอาไปทำผิดกฎหมายหรือว่าหลีกเลี่ยงพวกนี้ได้เหรอ
เอาจริงก็มีนะ
ทำยังไงอ่ะ
มันเป็นตัวอย่างของ dark web ของที่อเมริกา มันจะเป็นตัวกลาง
อืมอืม
ในนั้นมันจะมี ทุกอย่างที่ผิดกฎหมาย อยู่บนเว็บปกติไม่ได้ มันจะเข้าไปอยู่ในระบบนี้
อืม
อย่างซื้อยาเสพติด
อืม
prostitution
อืม
ซื้อของที่มันผิดกฎหมายอะเอาเป็นว่าอย่างนั้นละกัน
อ่า sex toy
นั่นไม่ผิดกฎหมายนะจริงๆแล้ว
อ่าอันนี้ถูก อ่าต่อต่อ
เดี๋ยวไปนานาก็เห็นขายทั่วไปนะครับตรงนั้น
เออของที่มันผิดกฎหมายแล้วไงต่อ
อ่าก็คือว่าตอนที่เขาซื้อขายกันเนี่ยเขาบอกว่า สมมุติผมจะซื้อปุ้นจากเล็ก
อืม
เล็กคงไม่บอกว่าเออโอนเข้าบัญชีนี้สิ
อืม
นึกออกไหมเดี๋ยวคนรู้หมดว่าซื้อเข้าบัญชีเล็กชื่ออะไรเห็นชื่อเห็นอะไรเห็น account เป็นตำรวจมาเอ้ยแม่งอันตรายว่ะ
อ๋อ มันจะมีที่ฟอกของ e-money เหรอ
เขาบอกว่าอ่ะงั้นจะซื้ออะไรกันใช้บิตคอยน์ละกัน
อ่า
บิตคอยน์เป็นตัวกลาง ประเด็นคือว่าบิตคอยน์เนี่ยมันยัง track ได้ผมจ่ายให้เล็กเหมือนมันก็ถอยกลับมาดูได้ว่าอ๋อก่อนหน้าเป็นอยู่ที่เล็กเนี่ยมันอยู่กับเบสมาก่อนมันก็มีตัวกลางหนึ่งตัวขึ้นมาบอกว่าอ่ะงั้นทุกคน throw บิตคอยน์เข้ามาตรง pool ตรงกลางนะ
อืมอืม
สิ่งที่แบบไอ้ตัวกลางนี้ทำก็คือว่ามันจะคอย shuffle เงินทุกอย่าง
อืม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 
มั่วหมดเลย
อืมแข่งไม่ได้เหรอ
คือจากเบสเป็นเล็กเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเบสไปในกอในคอไปแองเจล่าไปนู่นไปนี่ไปอะไรมั่วไปหมดเลยก่อนที่จะมาหาเล็กทีนี้แม่งตามไม่ได้ละอ้าวเฮ้ยเล็กรับเงินมาจากใครก็ไม่รู้ก่อนหน้านี้ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ก่อนก็ไม่หมดเลย
เออเออ อ่าอ่าอ่า
in a way มันก็คือการฟอกเงินแบบนี้
คือมันคือการปั่นให้ transaction มันตรวจสอบไม่ได้
ใช่ มันก็มีเป็นทำอย่างนี้เหมือนกัน ซึ่งก็ challenging สำหรับ e-money นะฮะว่าถ้ามันเป็น e-money ขึ้นมาปุ๊บแล้วเนี่ยคนมันคงมีไอเดียอย่างเนี้ยขึ้นมาแหละแล้วทำยังไงให้
อืมอืม อืมอืม
track ไม่ตามไม่เจอ
อืมอืม อีกเรื่องหนึ่งที่แหมมันอาจจะฟังดูเป็นคำถามเฉยๆที่คนอาจจะมานั่งถามเบสเยอะแล้วแต่คงต้องถามละ e-money กับตลาดการเงินไทยหรือกระทั่งตลาดการเงินโลกกว้างไหม มันจะไปเปลี่ยนอะไรมันจะไปเห็นอะไรหรือมันจะไปผลักดันอะไร หรือมันจะมีบทบาทอะไร ใน5 ปีใน10 ปีใน15 ปี
เอาใกล้ๆก่อนเลยแล้วกันคืออย่างทุกวันนี้สมมติผมเปิดร้าน
อืม
ขายของออนไลน์แล้วกันอ่ะ
ฮะฮะ
ผมบอกว่าเออโอนสดมาแล้วกันนะ
อืม
ไม่อยากให้จ่าย credit card เพราะว่า transaction cost มันแพงให้โอนมา
ไม่รับเงินสดเลย ฮะ
ให้โอนมาแต่ว่าแบบไม่อยากรับ
ฮะ
credit card
อืมอืม
เพราะว่า cost ในการรูด credit card อะมันแพง
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าคนซื้อเสียประโยชน์นะแทนที่ transaction มันจะมีหลักฐานมีอะไร
อืม
keep เอาไว้ทั้งหมดแล้วสามารถทำ track ตามได้สมมุติเบสเกิดเบี้ยวไม่ส่งของเอ้ยมันตามได้นะมันมีเลข
อืม อืมอืม อืมอืม
invoice มีนู่นมีนี่อยู่
อืมอืม
ทีนี้มันโอนสดอะมันทำอะไรตามอะไรไม่ได้ละ
อืม
cost เหล่านี้มันตกไปอยู่กับคนซื้อเนื่องจากว่าคนขายแม่งไม่อยาก
อืม
จะยอมเสีย 2% 3% กับ credit card
อืม
ผมว่า e-money จะเข้ามาช่วยทำให้ตรงนี้มัน cost มันต่ำลงแล้วทุกคนสามารถจ่ายด้วย
อืม
credit card หรือจ่ายด้วยอะไรที่มันมี log มันมี transaction ที่ถูกเก็บเอาไว้อย่างเหมาะสม
อืมอืม
คนซื้อตามได้คนขายอยู่ตรงไหนและอื่นๆมันมีเป
อืม็
นเรียกว่าอะไรดีอ่ะมัน legal transaction มันเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์
อืม
ประมาณนั้น
นี่คือภาพที่กำลังจะเห็นในระยะสั้น
ผมว่าอันเนี้ยน่าจะมาเร็วขึ้นทั้งเรื่องพร้อมเพย์ที่ช่วยลด
อ่า อ่า
cost ในการ transfer
อ่า
ไปแล้วก็เป็นพวกตัว e-money license หรือว่าใบอนุญาตตัวกลางในการ settle หลาย
ฮะฮะ ฮะ
ๆ อันที่ออกมา
ฮะ
ตรงนี้น่าทำได้เร็วเร็วขึ้นเร็วกว่าอันอื่น
ให้ผมถามนิดนึงอันนี้ถามแบบ คนน่าสงสัยคือถ้าเกิดเป็นสังคม
ถามว่าห้างนี้ปิดกี่โมง อ๋อ ไม่ใช่
<laughs> นี่กำลังคุยกันแล้วร้านปิดพอดีคือ
เขามาไล่แล้วด้วย
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า เราใช้ e-money ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วสังคมไม่ให้เงินสดเอาอย่างนี้เราไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์นี่
อืมอืม
คนทำกระเป๋าตังค์มันก็ไม่มันก็ไม่ต้องขายแล้วมั้ง
เออจริงนะ
ธุรกิจเครื่องหนังอยู่ได้เหรอธุรกิจพวกทำกระเป๋าแฟชั่นนะเอากระเป๋าตังค์ขายใครหรือวิตตองเอากระเป๋าตังค์ขายใครอ่ะ
อืม ไม่ต้องใช้ต้องใส่บัตรประชาชน ใบขับขี่
อืม
จะบอกว่าจดเบอร์ก็ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นมือถือหมดละ
เออ
เออมันก็ยังต้องใช้
เออท้ายที่สุดดังนั้นเบสคุยตรงนี้เบสเชื่อว่าเอาไม่แน่ถ้าเกิดสมมติเรื่องฟิล์มเรื่อง pay off ไปเคลียร์กันจบ
อืมอืมอืม
แล้ว e-money มันเติบโตในบ้านเราเนี่ย
อืมอืมอืม
ฟิล์มมันจะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านได้จริง
คนอื่นอาจจะหมื่นล้านเฮ้ยคือไม่ได้ against เขาหรือไม่ได้แบบไม่เชื่อมือเขานะแต่แค่รู้สึกว่า
ๆเออเออเออ เออเออเออ
คือคือมัน คือ เริ่มมาก็ก้าวเท้าพลาดแล้วอ่ะ
เริ่มมาตั้งแต่ไม่คิดที่จะ regulate ให้มันถูกต้อง
อืมเริ่มมาถึงปุ๊บต้องเช็ค
เออ
regulation ต้องเช็คกฎหมายต้องเช็ค legal
อืม
นี่คือจริงๆมันความผิดอาญานะคือเปิดมาเขา
จริงเหรอความผิดอาญาเลยเหรอของ Payall เนี่ย
พรบเงินตราไง
เออดังนั้นหนึ่งจำไว้ก่อนฮะหนึ่งมีทุน200
เออ
ล้านบาทสองมีระบบไปให้เขาตรวจสอบ
อืม อืม
เออ
เปิดมาก็แบบอ่ะงั้นกูจั่วเลยละกันเริ่มเลยเสร็จปั๊บอ้าวไม่แบงก์ชาติ
เอาสตาร์ทอัพอะสตาร์ทอัพต้องทำอะไรไว
บอกผิด มันก็ต้อง เช็คนิดนึงถูกไหมเอออันนี้คือผมก็เลยรู้สึกว่าเออเขาอาจจะแบบเริ่มมาก็พลาดละเออ
อ่าถูกถูก อ่า อืม อืมอืม
ถ้าวันหนึ่ง อันนี้ก็ไม่อยากจัดจิ้งอะไรแต่ก็วันหนึ่งเขาก็คงไปได้แล้วกันนะ
อ่าโอเคโอเคโอเคท้ายที่สุดแล้วคำถามสุดท้ายก่อนที่ร้านกาแฟจะปิด <laughs> เออเขาปิดบอกบาริสต้าเขาแป๊บหนึ่ง
อืม ครับ จริงๆเขาปิดแล้วนะ <laughs> ไล่มาสองรอบแล้ว
ท้ายที่สุดนี้ข้อจำกัดของการผลักดัน e-money ในประเทศไทย
อืมอืมอืม
เบสมองว่ามันคืออะไรให้สรุปมาโดยสังเขป
5 คะแนน
อ่าจงตอบ
อืมขอคำถามอีกรอบได้ไหม
ข้อจำกัดในการผลักดัน e-money จากนี้ต่อไป
อ๋อโอเคข้อจำกัดหลักๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องตัว license เรื่องของตัวแบงก์ชาติคือ
อ่าฮะ
พูดบอกว่าเหมือน
กินชาไปด้วย
อ๋ออ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
กินชาไปด้วยเดี๋ยวเราจะให้เขาเก็บแก้ว <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ
แป๊บนึงนะครับ อ๋ออ๋อ
อ่ะ ถามคำถามใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรีบตอบแล้วกัน
ข้อจำกัดของการทำ e-money ในประเทศไทย
คือ
จากนี้ต่อไป
อืม
คืออะไรตอบครับ
ข้อจำกัดหลักๆน่าจะเป็น น่าจะเป็น จากแบงก์ชาติเองแหละ คือ
เอ้ยคุณว่า regulator เราอ่ะ
ไม่ใช่ เพราะว่า license มันอยู่ที่ license ของเขาไงเขาเป็นคนบอกว่ามันผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมาย เพราะงั้นหลักๆอ่ะเขาเป็นคนเคาะเป็นคนตัดสินใจทั้งหมดเลย
อืมอืม อืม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 
ถ้าจะบอกว่าข้อจำกัดมันอยู่ที่อะไร ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีแล้วนะ ผมมันไม่คิดว่าจะเป็นที่คนเฮ้ยแบบเหมือนเราจ่ายการ์ดได้สบายมากไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืม
เราจ่ายด้วยระบบนู่นนี่ มันไปของมันได้อะแต่ว่า
ครับ
อ๋อตัวอย่างของต่างประเทศก็มี คือผมรู้สึกว่าถ้าทำฟินเทคในไทยเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับไปก๊อปเมืองนอกมาก็จบละ
อืมอืม
ประเด็นก็คือว่าเมืองนอกทำได้เพราะแบงก์ชาติเขาอนุญาต
อืมอืม
BOE Bank of England อนุญาต
อืมอืมอืม
และประเทศอื่นๆ MAS ของสิงคโปร์เขาผลักดัน
อืมอืม
พอมาถึงที่ไทยปุ๊บเนี้ย อ่ะจะทำ
อืม
แบงก์ชาติไม่แน่ใจแบงก์ชาติไม่ตอบแบงก์ชาติไม่ฟัน
อืม
เราก็ทำไม่ได้เอ้ยผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้ทำไม่ตอบอะไรนะแต่หมายถึงว่าถ้าเขาไม่ทำไม่ตอบอย่างเงี้ยเราก็ทำไปเลยไม่ได้
อืมอืมอืม อืม อืม
สมมุติอย่างผมมองว่าเอ้ยไม่อยากรอละงั้นจั่วเลยเปิดเลยเริ่มเลย
อืม อืม
ก็กลับมาเสี่ยงอีกว่า ผิดกฎหมายแบบ
อืม
คุณฟิล์มหรือเปล่า
หลักๆคือมองเรื่องของ regulator นี่แหละอาจจะเป็นข้อจำกัดที่สำคัญสำหรับการผลักดันเรื่อง
อ่า
e-money หรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ได้มีเป็นตัวลายลักษณ์อักษรหรือยังคลุมเครือ
ใช่ มันคลุมเครือมาก อย่างเช่นแบบบาง transaction อย่างเงี้ยหมายถึงว่าเออเบสฝากเล็กไปจ่ายตังค์
เออ
เล็กไปจ่ายวันพรุ่งนี้ได้ไหม หรือเล็กต้องจ่ายวันนี้
อืม
อย่างเงี้ยสองอันเนี้ยมันก็เป็นคนละ transaction กันละนะ
อืมอืม
by nature มันไม่เหมือนกันละอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมอืม อืม
ประมาณนั้น
โอเคนี่ก็
เพราะงั้นก็ถ้าฝากอะไรได้ก็อยากให้แบงค์ชาติช่วยผลักดันนะครับ ผมก็อยากไปทำสตาร์ทอัพอยากรวยหมื่นล้านบ้างเหมือนกัน
บ้า เออเผื่อได้หมดอ่ะงั้นก็ได้ข้อสรุปประมาณนี้แล้วกันว่านี่คือเรื่องของ
เออ
e-money เรื่องของ
อืม
Pay All เรื่องของรายละเอียดในต่างประเทศนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะฝากคุณเบสวรงค์ไว้นิดนึงเขาเป็นนักการเงินเกรียนๆจากสถาบันการเงินที่
ทั่วไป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 
ต้องใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวเขาจะมาคุยมาเป็น
เออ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  อ่า
guest บ่อยๆกับเพจ BizKlass ไปเล็กมนชัยนะครับวันนี้ขอบคุณเบสนะครับ
โอเคครับ ต้องสวัสดีไหมขอบคุณขอบคุณครับ
ไม่ต้องสวัสดีนี่เดี๋ยวร้านกาแฟเขาจะปิดเดี๋ยวเจอเบสใหม่ฝากคำถามไว้คราวหน้านะครับแต่ว่า
อ๋อโอเคโอเคครับ
มันจะไม่มีแบงค์ใช้ธนบัตรลงกระสอบลงธนบัตรปิดทำไงอะ
เป๋าตังค์ได้บางๆคิดมาก
โอเคสวัสดีครับ
โอเคครับ